สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ข่าวสารข้อมูลความจริงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ความรู้สึกของคนรับความจริงนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ข่าวบางเรื่องเป็นความยินดีที่เต็มไปด้วยความขมขื่นเสียใจ เรื่องราวในพระธรรม2 ซามูเอลที่ 18 ข้อ 19-33 สอนเราถึงความสำคัญของการเลือกใช้คำพูดให้ถูกกาลเทศะ พี่น้องครับ ศึกนี้ดาวิดชนะ แต่เป็นชัยชนะที่ไม่ได้นำความดีใจมาให้อย่างแน่นอน เพราะลูกชายของเขาอับซาโลมเสียชีวิต อาหิมัสลูกของปุโรหิตที่เคยส่งข่าวให้ดาวิดหนีนั้นต้องการจะมารายงานข่าว แต่โยอาบบอกในข้อ 20 ว่า อย่าเลย เพราะวันนี้ข่าวไม่ใช่ข่าวดี คำนี้กำลังบอกความหมายว่าข่าวดีในวันนี้มันเต็มไปด้วยความขมขื่นใจ ผมมองว่าโยอาบเป็นห่วงอาหิมัส แต่อาหิมัสก็ยืนยันที่จะไปด้วย เขาจึงวิ่งตามคนคูชไป และในที่สุดอาหิมัสวิ่งแซงคนคูชไปถึงก่อน เราพบว่าดาวิดต้องการทราบข่าวอย่างมากว่าลูกชายเป็นอย่างไรบ้าง จากคำถามที่เขาถาม และเราก็ได้เห็นแนวทางของการใช้คำพูดที่ดีของอาหิมัสและของคนคูชนะครับ ในพระธรรม2 ซามูเอลที่ 18 ข้อ 29 พระราชาถามว่าอับซาโลมชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม อาหิมัสทูลตอบว่า เมื่อโยอาบใช้ผู้รับใช้ของพระราชามา และข้าพระบาทผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเห็นผู้คนสับสนกันใหญ่ แต่ไม่ทราบเหตุ และในพระธรรม2 ซามูเอลที่ 18 ข้อ 32 พระราชาตรัสถามชาวคุชนั้นว่า อับซาโลมชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม ชาวคุชนั้นทูลตอบว่า ขอให้บรรดาศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท และคนทั้งปวงที่ลุกขึ้นทำร้ายฝ่าพระบาท เป็นเหมือนชายหนุ่มผู้นั้น พี่น้องครับ ไม่ว่าจะมีคำตอบแบบไหน ก็นำความโศกเศร้าคร่ำครวญมายังดาวิดที่แม้จะได้อำนาจคืนกลับมาครับ พี่น้องครับ ในเรื่องนี้เราได้บทเรียนที่ใช้คำพูดอย่างเหมาะสม และเมื่อเราพูดเราต้องคิดถึงจิตใจของผู้ฟัง เพราะทุกคำพูดนั้นมีผลต่อความรู้สึกของคนฟัง และอาจจะส่งผลร้ายถึงตัวเองนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 11 ถ้อยคำที่ถูกกาลเทศะเหมือนผลแอปเปิลทองคำล้อมด้วยเงิน คำพูดที่ถูกเวลามันมีคุณค่าและสวยงามมาก เหมือนแอปเปิลทองคำที่หอมหวานและสวยงาม พี่น้องครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ คำพูดสามารถจะให้กำลังใจหรือทำร้ายจิตใจได้เสมอครับ ทุกวันนี้เราเองเป็นผู้ส่งข่าวตลอดเวลา ผ่านคำพูด ผ่านการสื่อสารข้อความต่างๆในโซเชียลมีเดีย พี่น้องครับ ให้เราขอพระเจ้าประทานสติปัญญาที่เราจะพูดความจริงด้วยการห่อหุ้มคำพูดนั้นด้วยความรัก และขอพระเจ้านำให้คำพูดของเราจะถูกจังหวะ และเต็มด้วยอากัปกิริยาที่เหมาะสม เพื่อถ้อยคำของเรานั้นจะเป็นกำลังใจและเป็นเหมือนแอปเปิลทองคำล้อมด้วยเงินนะครับ พี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้และทราบทุกสิ่ง ขอพระทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาให้กับเรา ที่จะเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมและในเวลาที่ถูกต้อง ที่เราจะเยียวยาผู้คนที่ใจแตกสลาย ขอทรงโปรดนำให้หัวใจของเราจะเต็มด้วยความรักที่มาจากพระองค์ เพื่อจะใช้คำพูดท่าทางลักษณะของเราในการเสริมสร้างให้กำลังใจผู้คน ไม่ใช่การทำลายล้าง ขอทรงโปรดนำชีวิตของเราจะเป็นผู้นำข่าวดีของพระองค์ไปถึงผู้คน เพื่อที่จะช่วยเยียวยารักษาใจ แต่ขอทรงโปรดนำมากกว่านั้นที่จะนำพระเยซูคริสต์ไปถึงพวกเขานำความรอดพระคุณความรักของพระองค์ไปถึงพวกเขา เพื่อเขาจะกลับมีชีวิต ขอทรงโปรดเมตตาสร้างบุคลิกภาพของเรา ที่จะเป็นผู้สร้างกำลังใจมากกว่าเป็นผู้ทำร้ายจิตใจผู้คน ขอทรงโปรดเมตตาร่วมสุขอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ